สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็ซื้อแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้สังข์ภัยกับหน่อไม้ไล่พี่น้อง มาแกงอยู่เฮือนแม่เฒ่าลีมื้อนี้ อันนี้กะไฟของเฮากะ มันกะบ่อยากลุกปานใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฟืนมันเปียก ฝนตกหลายพี่น้อง แต่ว่าก็มันฮ้อนแล้ว รอมันฟดจักหน่อยพี่น้อง ต้มหน่อไม้จืดล่ะ น้ำอันนี้ก็คือน้ำใบมันแกวเด้อพี่น้อง น้ำใบมันแกว ยานางแหละบ่ได้ไปซื้อ เลยเอาใบมันแกวฉุกเฉิน ฟืนของเฮา ฟืนของเฮา ไฟลุกแฮงแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้สาวอึ่งเอาลูกโดดใส่แล้วพี่น้อง มันก็เริ่มฟดแล้ว บัดนี้ก็สุกแล้วเด้อพี่น้อง สาวอึ่งก็ใส่ผักสะแงง ใส่ผักสะแงงพี่น้อง โอ้ย ให้สาวต้อยมาขะล่นกันนะ วีมันพี่น้อง เอาขะล่น ขะล่น ให้สาวต้อยขะล่นพี่น้อง
แกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง บ่ต้องแกงเปื่อย ผักสะแงง
ฟดออกๆ เลยพี่น้อง ฟืนมันเปียก ฝนตกหลาย ไปเข้าป่าบ่ได้ วันนี้ก็ตักหน่อไม้พี่น้อง ฮ้อนอายทวดๆ เลยพี่น้อง กินหน่อไม้ยามเที่ยง สาวอึ่งลงไปเอาอยู่นาพี่น้อง แต่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง แซ่บๆ เด้อจ้า ยังบ่ทันอาบน้ำซ้ำสาวอึ่ง เรียบร้อย ถ้วยที่หนึ่ง ถ้วยที่สอง บาดนี้
อาหาร
แซ่บ อีก๊อฟก็นั่งเบิ่งอยู่เนาะ จ้า จ้า อันนี้ก็คือผักของเฮาเด้อ ผักอีหิน พี่น้องเคยเห็นอยู่ผักอีหิน เก็บใหม่ๆ สดๆ น้องต่ายไปเก็บ อันนี้ก็คือผักอีตู่ไทยใหม่ๆ จากสวน ตักถ้วยที่สามจั่งพอกันกิน เด็กๆ หลาย โอ้ โควิดให้แล้วพี่น้อง สุทธิเดช แต่เขาบ่ได้ค่อยเอิ้นดอกสุทธิเดช เอิ้นแต่โควิด เขาแฮ่งเกลียดโควิด ไปแฮ่งเอิ้นโควิด มาพอละ มา เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า เรียบร้อยแล้ว มาเลยจ้า แกงหน่อไม้แซ่บๆ ยามเที่ยงเลยพี่น้อง สดๆ บ่มีเนื้อมื้อนี้ บ่มีกระดูก บ่มีปลา แกงหน่อไม้สดๆ เลย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงแกงหน่อไม้เด้อ
แกงหน่อไม้ยามเที่ยง
แกงหน่อไม้ยามเที่ยง
หลายคนแซ่บ
คนเท่าลี่ที่อยู่เฮือนเนาะ
สบายดีทุกคนทุกคนเลยจ้า
แกงหน่อไม้เด้อ เสียงดังนะ เสียงพ่อโควิดเฮ็ดเวียก เสียงตูเฮือนบ่
ประตูเฮือน ตัดเหล็กเลย โอ้ย อยากเนาะ มันฮ้อน มันเก่าฮะ ตัดทรงผมใหม่ หล่อกว่าเก่า ทรงผมพ่อเนาะ
หล่อกันสองคนเลย
แล้วก็ตัดวานนี้
ฝีมือพ่อโควิด นี่ฝีมือสาวอึ้งกับสาวร้อยตัดกลุ่มยักษ์
บอกให้
ไปบ่ทัน ตัดแล้วก่อน
นั่นตัดบ่ พูดเลย
จังเลย
พอเลย ของหอม
ของฟาง แซ่บเนาะ ผักอีฮีนพี่น้อง แซ่บ งามอ่อน
กับแกงหน่อไม้
เนาะ มากินแกงหน่อไม้มัน วานคำหาใจ นี่ออกมาเหรอฮุก
แม่เจอยู่หาใจเมื่อวาน มื้อนี้เอาพริก เก็บหอย
มาเบิ่งน้ำแกง
ฝนมันตกมันก็ลดแล้ว
ลดลงมาเจ้า
แห้งขึ้นว่า ฝนมันตกแห้งขึ้น แห้งตก เพราะว่ามันตกแถวเหนือ มันก็น้ำมันสุมา ตกแถวเวียดนามผม น้ำมันไหลมาแบบนี้
แม่บอกเขื่อนแตกปีนเนาะ
ยูขึ้นอยู่นะ ไม่ลงแล้ว
กินในน้ำท่วมแห้งอันนี้ปี
เขื่อนแตกปี
อายุใกล้กับจีนก็
นี่แม่เอาให้ นี่แม่เอาให้
เด็กหลาย ขาดน้องเกด
น้องเกดบ่มา อยู่มหาไซ
ขาดกาลเกต
เอานี่ เอานี่
นี่แหละพี่น้องเอ้ย คนบ้านนอก ออกมา
กินแกงหน่อไม้กับข้าว
กินข้าวกันนี่
แซ่บ โควิด
บ่มีซี้นมีปลากินละ
ข้าวแกงหน่อไม้ แซ่บบ่
แกงหน่อไม้เฮาก็มีเฮากระดูกเมื่อ มันก็แซ่บ
แซ่บ แกงคู่มื้อละ
กินตามมีตามเกิดเนาะ
แซ่บเนาะ
ข้าวตะกี้นี่มีซี้นมีปลาใส่ ข้าวนี้เราบ่มีละ
โอ้ย แม่ยังบ่ได้กินซี้น กินปลา ก็ยังไงเลี้ยงเหมือนกัน
แต่หน่อไม้
บาดได้กิน บาดบ่ได้กิน กินบัดนี้ เบิดบุญแล้ว เทวดาบ่ลงโปรดล่ะ
เทวดาก็บ่บอกเลขกับหกตัว เลขบ่ถูก ฟ้าบอกเลขควาย ซื้อเลขกระต่ายกับเลขเนี่ย เลขแล้ว
มันตัวใหญ่
เบิด 10 ปลายพัน ฟาดเพราะเอาเลขควาย
การพนัน
เอาหวังรวยของรัฐเนาะ
ได้บ่ หมดเลยมั้ง
เลขสองตัวยังบ่ใกล้ เออ เลขหกตัว หกตัว 400 ล้าน พันกีบ
ลองไปซื้อดูเนาะ เจ้าจะไปซื้อแต่ละเดือน ผมลองเบิกโทรศัพท์
โอ้ พอดีหมดเงินนะ ทุกเด้อ
ปอกหนึ่งเนาะ 1,000 หกโต
ถือพอดีมันซุยหน้าซุยหลัง ที่เขาโตจะยากขึ้นไปได้
เจ็บเนาะ แซ่บ ครับ ข้าวแกงไม้แซ่บ บ่มีคอนด็อกคอนแดกกินแล้วบ่มีซีนกินแล้วสิครับ
หน่อไม้เอา
ไม่เอา
ไม่ได้มักหน่อไม้ เนาะเอาใส่ข้าวนี่
แซ่บ
ปลาเพิ่นอยากกินนะเว้ย
ๆ ยาฟ้าบาง
เอาบัว
กูยันโต๊ะ
ฮ้อนเด้อ
พี่พี่พี่
ฮ้อนเด้อ น้ำเหงื่อไหลแล้ว
พี่ก๊อฟก็กินข้าวฮะ ยามมันกินข้าวง่ายเด็กก็ บ่มีซีนป้อน
เช้านี่กินได้ก็กินเมื่อไร ไข่
ก็ง่ายเลย
กินข้าวก็ตบมือพร้อม ตบมือเด้อ
ดีใจ
กินแหละ
เดี๋ยว
หักเนาะ
ใจมักน้อง
กินลายเลยจ้ำ ระวังได้หมกเพชรด้วยนะ ไข่ ไข่ตุ๋น
กับมักย่องสิกับ
เอาเนี่ย
แม่ป้อนแม่ป้อนแม่ป้อน
ให้แม่ป้อนหน่อยเด้อ
โอ้มาให้กินข้าวตุ๋นบ่เหรอ
เด้อเด้อ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้า แล้วก็ช่องแม่น้องเกดเด้อจ้า แล้วก็ช่องสาวต้อยคำม่วนเด้อ คลิปนี้ก็ว่าสบายดี
สบายดี
สบายดีพี่น้อง